จะกลับแล้วครับ ทีมงานนี้จะกลับแล้วไปแล้วครับแต่ละคัน ฮะ กลับแล้วครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับ กลับกันแล้วกลับกันแล้ว เอา burn แล้ว burn ยางให้ดูหน่อยเร็ว อะไรนั่น ฮะ อะไรนี่
เอาขนมเอาขนม
อ๋อขอบคุณครับของฝากเล็กๆน้อยๆ ดูคันแรกครับคันแรกไปแล้วครับ อันนี้ท่อออกนิ่มๆครับ เอาออกตัวออกตัวออกตัวเอา เอา ฟรีเลยพี่พี่พี่ เอา burn ยางให้หน่อย burn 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 โอ้โอ้ สุดๆครับสุดๆสุดๆเอา burn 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 โอ้โอ้ ยอดสุดยอดสุดยอด เอ๊ใส่หมวกกันน็อกด้วยโอ้ยบางฝุ่นถูกกัน สุดยอดสุดยอดครับ มีเบรกหลังด้วย โอ้โหโอ้ โอ้ ไอ้นั่นนอนไปเลยแม่ เดี๋ยวกำลังมาอีกครับ กำลังรอกันครับโอ้ เขาบอกว่าไปกลับ ระยะทาง ระยะทางประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับ ไปกลับก็ร้อยโลครับ มาแล้วครับสองคัน เฮ้ย ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลย เนี่ยขึ้นตรงนี้เลยนี่ มานี่เลย นี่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  เฮ้ยมานี่เลยนี่เนี่ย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  เฮ้ยเอออะไรจริงเลย เอาเอาไปได้ไหมนี่ มาเลยมาเลยมาเลย ขึ้นเลย เอาได้ไหมครับได้ไหมครับ ว้า ถ่ายถอยตัวเลย เออว่าได้จอรุจันขวดอาท่านเนี่ย โอ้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  แน่นอนเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด เอา สามชาติฟังหน่อยดิ อือ ไปแล้วครับ เอาเบิร์นยางให้ดูหน่อยดิ เบิร์นซันเบิร์นซัน เกียร์เร็วเกียร์เร็ว โอ้ โอ้คันนี้ขี่คนเดียวครับกลับบ้านปลอดภัยครับ ว้า เฮ้ยไฟ เอล อี ดี ทำไมสว่างดีเลยวะ ดูอ่ะไอ้รถโล่งๆมันไม่พากันไปนั่งเด้อ โอ้ เนี่ยคันเนี้ยเด็ด สตาร์ทมือด้วย โอ้ อย่างนิ่มอ่ะ เบิ้ลตัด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  อ่ะเบิ้ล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 ให้ดูหน่อยเร็ว เอา โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ครับโชคดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ ปาด ห้าสิบโล
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปเอารถมา
ปาโลจะใส่
กระบะดิ
เออว่ะ ไม่เบอร์ตัว ไอเดินตัวโยรถตัว บ้านนะ เดี๋ยวเราอยู่นี่ขี้เกียจเดินไป
ได้
เฮ้ยกูเจอจะที่ขา
No
เปรย์ฮอนนะฮอนฮอนนะฮอนนะฮอนนะฮอน นี่นี่นี่อาจี นี่เอาคนกระเมงจูนตัว
ไปกับโป๊
ปล้นมาเลย
เลยติ
เฮ้ยเพื่อนจะไปไหน
กระบะ
เอากลับบ้านแล้วเอาเบ็ดมาจากไหน
มาจากเขื่อน
ฮะ
มาจากเขื่อน
มาจากเขื่อน ไหนปลาเอง
อีตะกะ
ไหน ตัวเดียวบ่
สองตัว
สองตัวเอาไปทำอะไรกิน
แจง
แกง ใครแกงให้ มาแล้ว โทรถามพวกมันนี่อยู่ไหน
อยู่นู่นเลยเขากลับไปนู่นแล้ว
แพม ผู้สาวด้วย โอ้โหโอ้ อืมอืม อืม โอ้โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเฮ้ยอู้อู้ อู้ อู้อู้ หกสิบถึงเจ็ดสิบอ่ะอยู่มาแน่เบอร์รามซีนู โอ้เอา โอ้ ราดแม่งตรงนี้แหละ ไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ